โหดอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
ครับ
ตกลงชนะน็อกมากี่ครั้งแล้วนี่
สามสี่ครั้งแล้วครับ
น็อกหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหชกสไตล์ ONE เลยเนี่ย
ครับ
ฮะ ONE ONE ชกกี่ครั้งแล้ว
ยังไม่เคยครับ
เฮ้ยยังยังไม่เคยเหรอพี่นึกว่าเราไปชนะน็อกที่ ONE มายังเลยชกแบบนี้ไปได้ไหม
ยังเลยครับ ได้ครับ
แต่ที่ร่ำเดินเนี่ยอะไรไปเยอะนะที่ไหนก็ได้เนาะ
ได้ครับ ที่ไหนก็ได้ครับ
เงินเงินดีหมดแหละ
ครับ
นะแล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ทำเป้าเจอช่วง
ฟันศอกครับได้เมา
ได้เมายก
ยกสองครับ
ยกสอง
ปลายปลายยกครับ
ไปปลายยกแล้วก็รู้เลยใช่ไหม
ครับ
ว่ายกสามเนี่ยต้องทำอะไร
ครับ
ยกสามก่อนน้องดีทำอะไรบ้างนะเอา
ต่อยหมัดครับ ฟันศอกเตะขา
ต่อยหมัดฟันศอกเตะขา
ครับ
มันมีลูกหนึ่งที่เขาเมาแล้วน่ะ
อ๋อ
ลูกไหน
ไทยลูกไถนาเราโดดเตะครับ
ใช่ไหมลูกนั้นคิดว่ากรรมการจะจับไหม
ไม่มันมัน
มันยังคือเขายังเขายังเมาอยู่เขายังนั่นอยู่โอ้ปิดเกมได้
ก็เมาเมาก็เมาเขายัง
เป็นนักมวยที่วินาทีทองดีมากเลยถือว่าใช้ได้เลยนะวันนี้อาชีพเท่าไหร่พี่สจ
อีกสจบอกสามหมื่นครับ
สามหมื่น
แต่ที่อื่นยังไม่รู้
ที่อื่นที่อื่นน่าจะประมาณเท่าไหร่เอารวมแล้วเนี่ย ถึงถึงถึง
น่าจะห้าหมื่นน่าจะถึง
ห้าหมื่นไหม ห้าหมื่นน่าจะถึงนะ
ครับ
โอ้ยตอนนี้อยากเจอใครวันนี้ ถึงตอนนี้อยากเจอใครมีไหมในใจ
แล้วแต่โปรโมทนะครับ
มีไหม
ใครก็ได้ครับ
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
สามหกสามเจ็ดครับ
ร้อยร้อยสามหก
สามเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดเหรอใครอะมีใครบ้างไม่ฮะ
ตีมีใครบ้างครับ
มีใครบ้างอะร้อยสามหกสามเจ็ดดีพอมีไหมร้อยสามหกสามเจ็ดเนี่ยชิงแชมป์เลยดีกว่ามั้งชนะน้องมาอีกครั้งเนี่ยสี่ครั้งเลยอะ
สี่ครั้งแล้ว
โอ้สี่ครั้ง ถ้าเกิดชิงแชมป์เนี่ยเอ่อพิกัดเท่าไหร่ชกได้
สามห้าน่าจะได้ครับ
สามห้าได้ไหม
ได้ได้
สามห้าบีบลงมาไม่ไม่ไม่ตึงเกินไปนะ
ก็ตึงอยู่ครับแต่ก็ได้ครับได้ได้ครับ
พอได้อยู่รับเนินเคยชิงไหมเคยชิงไหม
ยังเลยครับ
เอาละครับมีโอกาสนะนี่มีโอกาสนะนี่เพราะว่าโชว์ความสวยด้วยนะฟอร์มแบบนี้เนี่ยต้องชิงแชมป์อย่างเดียวนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดปี
สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าวันที่ยี่สิบเนี่ยครับ
เอ้ายี่สิบจะถึงนี่เหรอ
ครับสิบเก้า
เอ้าก็ฉลองวันเกิดให้ตัวเองด้วยใช่ไหมอ่าครบรอบสิบเก้าปีนะพี่สจต้มมาไหมวันนี้
ใช่ครับ ไม่มาครับ
ไม่มา เอ้าเป็นไปได้อยากจะบอกพี่สตพี่สจว่าไงเอาบอกเลย
ก็ขอบคุณสจครับที่สนับสนุนครับ
อาฉีดด้วยนะ พี่สจฉีดด้วยสามหมื่นบาท เอาบอกพี่น้องอะ
ใช่ ใช่ชนินครับ ก่อนชกนี่เรามีความกังวลไหมคู่ชกตัวสูงกว่าเรา
ก็มีบ้างครับ มาแทนด้วยครับ
ถามนิดนึงมันตามเกมตา
เราเรามาแทนด้วย
ตามเกมตามแผนยัง
ก็ไปมาฟันศอกครับ
เออ
มาแทนนี่รู้ตัวกี่วัน
สองวันครับ
เฮ้ย
สองวันสัมภาษณ์ตอนเช้า
เฮ้ยสองวันชกได้ขนาดนี้เหรอ
เมื่อเช้าก็ลดสามปอนด์
โห
เมื่อเช้า รถสามปอนด์ไม่เหมือนกับไม่มีปัญหานะยกสามปอนด์เหมือนใช่ไหม
เราคิดไหมครับว่าเกมมันจบไวขนาดนี้
สามปอนด์
ก็ลูกได้เมาก็เริ่มมาจะมั่นใจครับ
เริ่มคิดแล้วนะเริ่มคิดได้แล้ว
เริ่มไปยกสองไปยกสองที่ได้เมา
ได้เมาก็
โค่นต้นตาลเลยวันนี้นะต้นตาลโค่น
โอ้สามปอนด์นี่แทบแทบจะไม่มีปัญหาเลย
ไม่น้ำหนักน้ำหนักปล่อยด้วยต่อยร้อยสี่สิบเลย
อ๋อปล่อยปล่อยขึ้นมา โอ้โห
อดข้าวอดน้ำด้วยแข็งแรงอยู่แล้ว
ชกไปชกมาคู่ต่อสู้ เท่ากับเท่าเราเลยเอ้าบอกอยากอยากบอกใครบ้างอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
FC ทางบ้านแล้ว
โคราชครับ
อยู่โคราชนะ บอกพี่น้องชาวโคราชหน่อยย่าโมเอา
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ
โอ้ไปนี้คนเดียวนะ
ครับ
โอเคครับยินดี